กราบสวัสดีครับผมน้องทอมแห่งช่อง สาม ทีพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไป สาม เดือนเต็มๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมนะครับ หูช้างด่างเหลืองกันอีกแล้วครับ ก็จะมีด่างขาวติดมานิดหน่อยครับ ก็ ช่วงที่ห่างหายไปไม่ได้มีอะไรครับ ก็เนื่องจากทำงานประจำแล้วก็ไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ ช่วงเย็นๆก็เลย ลองมาทำคลิปดูนะครับ หลังจากห่างหายกันไป สาม เดือนก็หลายๆท่านก็คงคิดว่าผมเป็นอะไรไปหรือเปล่าหายเงียบไปเลยบางท่านมีทักกันมาหลังไมค์นะครับ ว่า หายไปไหนก็วันนี้กลับมาแล้วครับ ก็เดี๋ยว จะมาดูหูช้างผมที่ปล่อยทิ้งไว้ซะ เยินเลยนะครับผมที่จริงเขาควรจะถูกแยกตั้งแต่ สอง เดือนที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ผมบอนไซเขา แช่แป้งแช่แข็งเขาไว้ สองสาม เดือนแล้วนะครับ ก็มีสภาพที่แย่ลงไปด้วย แล้วก็บางต้นก็ สภาพยังดีอยู่เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นต้นหูช้างด่างเหลืองของผมนะครับ ก็ จะเป็นต้นที่ ทั้งแม่เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับที่ เอาติดตัวมาด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้ครับก็ดู ลวดลายค่อนข้างจะสวยงามนะครับเนี่ย ปรึ๊บที่จริง <laughs> เขาควรจะสวยกว่านี้ครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเอาไปฝากชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ ก็วางทิ้งไว้เฉยๆครับ ปุ๋ย อะไรก็ไม่เคยใส่นะครับ ก็ สภาพก็จะ เย็นๆแย่ๆหน่อยครับ ลวดลายเขาก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ จาก พื้นใบที่เราเห็นนะครับ ก็ ถือว่าลายใช้ได้ครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม อืมแล้วก็ บางใบค่อนข้างอย่างใบนี้ค่อนข้างจะติดเหลืองเยอะไปหน่อยนะครับผม แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นใบใบอ่อนครับ แต่ลายกระจายสเตียเต็มใบนะครับ รอสีเข้มขึ้นนะครับ ก็เราจะเห็นลวดลายที่สวยงามนี่ อันนี้ไม้เลี้ยงในสแลนนะครับฝาก เอ่อเขาเลี้ยงสแลนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม นะครับผม มีต้นนี้มีปัญหานะครับ ก็ลายลายดีนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับ นี่ครับ เอ่อที่จริงนี่ นี่ลูกเขานะครับเนี่ย ลูกเขาครับเน่า นะครับ เน่าต้นนี้มีปัญหารากเน่านะครับ เดี๋ยวผมก็มาจัดการนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็จะตายแล้วครับเนี่ย หน่อใหม่ออกใหม่อีกอันหนึ่ง ปัญหาครับไม่ได้มีการจัดการปรับปรุงดินนะครับ ผมปล่อยทิ้งไว้หลายเดือนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านใดเลี้ยงก็ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนวัสดุปลูกกันบ้างครับ สามสี่ เดือนก็เปลี่ยนทีก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าให้ดีครับ สองเดือนเปลี่ยนกระถางครับ สองเดือนไม่เกินสามเดือนเปลี่ยนกระถางปรุงดินเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับทำให้เขา ไม่ขาดสารอาหารนะครับ นี่ต้นนี้ผมเลี้ยงแดดนะครับ ก็ตอนแรกลายสวยๆ สเตียกระจายกระจายอย่างเงี้ยฮะ พังหมดครับตอน <laughs> ใหม่ๆอันใหม่นี้มันเปิดเขียวเยอะเลยครับเนี่ยมันกลัวตายอันนี้ตากแดดเลยครับ แดดเอ่อไม่ทั้งวันแต่ว่าแดด เปรี้ยงเลยครับร้อนมากนะครับผมอ่ามันก็ปรับตัวมันเองนะครับ นี่ นี่เหมือนกันเนี่ยสวยๆถ้าลายสวยๆเนี่ยจะตายหมดเลยครับผมวาง เลี้ยงตากแดดไปเลยครับมี อีกต้นหนึ่งยุบไปเลยนี่ต้นนี้ ต้นใหญ่นะ ยุบแทงหน่อข้างออกมาเลย ตายครับ ไม้ไม่เคยเลี้ยงแดดมาเลี้ยงแดดตายจริงๆครับของผม เลี้ยงแดดรดน้ำน้อยๆนะครับผมลองทำเหมือนเพื่อนๆนะครับ ตายครับ ก็ไม่รู้ไม้ผมเลี้ยงต้อง พรางแสงเยอะหน่อย ไม้ผมเลี้ยงพรางแสงเยอะหน่อยนะครับก็ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นหูช้างด่างขาวครับ นี่หูช้างด่างขาวสีออกครีมครีมนะครับเนี่ย ลวดลายกระจายกระจายนิดนึงนะครับผม ใบสวยๆหลุดหมดแล้วครับผมเหลือแต่ใบไม่ค่อยสวยนะครับผม พวกนี้ผมก็แช่แข็งมันไว้ครับไอ้ตัวนี้ไม้ไข่ ไม้หน่อหรือไม้ไข่ผมจำไม่ได้ นะครับแช่แข็งมันไว้นี่ นี่ก็ด่างขาวครับหูช้างด่างขาว อ่า ลายพอได้อยู่ครับผมแต่นี้เปิดเขียวมาเยอะหน่อยใบนี้ ติดด่างทุกใบอะครับผม นะครับ ใบใหม่ก็ก็ใช้ได้อยู่ นะครับผมแล้วตัวนี้ครับไม้อายุประมาณสี่เดือน นะครับไม้อายุประมาณสี่เดือน เห็นอะไรไหมครับ ไข่ลอยหน้าดินเลย นี่ ไข่ช้างขาวนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ย ทิ้งไว้ประมาณสี่เดือนเนี่ยที่จริงมันต้องต้น โอ้มันต้องใหญ่แบบใหญ่มากแล้วครับแต่นี้ผม แช่แข็งมันไว้ครับผมนี่ แล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยเพิ่งได้สปอนเซอร์มาครับผมก็จะเป็น ปุ๋ย Fertilife นะครับผมของบริษัทเทพวัฒนาครับก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผม นะครับแล้ววันนี้ผมเองผมจะทำการ ตัดเนี่ยครับพวกขยายพันธุ์พวกเนี้ยครับผม เมื่อกี้ไปหาซื้อปูนแดงแถวนี้ไม่มีครับผม ไม่รู้ทำไมครับต้องใช้ยาเชื้อรา อ่าก็ ไม่ต้องใช้อย่างผมก็ได้นะครับแต่ผมมีตัวนี้ครับ นี่ เอนทอลนะครับก็เป็นตัว ไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซปครับที่จริงไม่ต้องใช้แพงขนาดนี้ก็ได้ครับแต่วงเล็บผม หาปูนแดงไม่ได้ผมก็เลยต้องใช้ยาเชื้อรานะครับแต่ผมจะใช้ตัวเนี้ยป้ายแทน ปูนแดงนะครับผมใช้ได้เหมือนกัน นี่ก็ไม่ได้รื้อนานเลยนะครับเนี่ยดินจนมัน วัสดุปลูกหมดสภาพครับแล้วก็วัสดุปลูกใหม่ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นตัว มูลไส้เดือนดินไม้ก้ามปู มะพร้าวสับนะครับแล้วก็พิษมอสนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้สูตรประมาณนี้ครับหมักส่วนไอ้พวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอะไรเงี้ยผม ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าไม่มีผมก็ไม่ใช้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาชำแหละนะครับน่าจะ ได้ไม่ครบทุกต้นนะครับก็ได้บางต้นนะครับ นี่ ดูรวมๆก็สวยนะครับถ้าเลี้ยง อออยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้เขา เขามีปัญหาเรื่องระบบรากแต่แรกผมเห็นแต่แรกแล้วครับผมก็ปล่อยให้มันดูดูมันจะตายไหม ตัวแม่ยังไม่ตายแต่ตัวลูกตายไปเยอะแล้วเสียดายตัวลูกนี่ก็ไม่เล็กนะครับ ลูกนี่ถ้าไม่ตายเนี่ยสูงเป็นเมตรนะครับผมเออหัก หักยอดไปเลยครับสูงเป็นเมตรนะครับเสียไปนะครับเดี๋ยวผมขอตัว ชำแหละบางต้นก่อนนะครับก็นี่ ต้นไม้ของผมครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหูช้างด่างขาวนะครับก็ ดูจาก ลายใบเขานะครับ ด่างขาวนะครับหูช้างด่างขาวก็ ตัวนี้ผมไม่เคยเปลี่ยนกระถางเลยอยู่นี่อายุประมาณสักสี่เดือนแล้วครับ ไม้แยกหน่อประมาณสักสี่เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาลื้อดูนะครับว่า มีไข่เท่าไหร่แต่ว่าเห็นรอยหน้าดินอะใบหนึ่งแล้วนะครับแต่มันไม่ได้มีใบเดียวอ๋อมีสองใบละอุ้ยหลุด นี่ นี่หลุดคามือมาเลยนะครับผม ไข่ของเจ้า ไข่ของเจ้าช้างขาวนะครับนี่ก็หลุดมาลูกหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผม วางไว้ก่อนนะครับ ผมจะคว่ำกระถางนะครับ คว่ำกระถางนะเตรียมเปลี่ยนดินเขานะฮะ เพราะว่ามันโอ้โหมันอัดอั้นมาอยู่นานแล้วครับรากมันไม่รู้จะไปไหนละ เดี๋ยวล้างรากเลยครับผมผม อยากรู้รื้อเลยครับสะเทือนก็สะเทือนนะครับ นี่ก็ ไข่อีกใบหนึ่ง นะครับผม อยากรู้ครับว่าเขามีไข่ประมาณกี่ใบโอ้กำลังเป็นไหลใหม่ก็มี หรือดีไหมเนี่ย หรือหรือเอาหน่อยนะครับเพราะว่าดินมันดินเก่าดินแน่นมันเยอะแล้ว โอ้นี่มีอีก นี่ ฟองเบลเลอร์เลย นะครับ ช้างขาว สี่เดือนก็ได้ไข่นะครับ ไม้อายุประมาณสี่เดือนนะครับไข่ ลูกเบลเลอร์เลยครับหลายฟองด้วยเนี่ยมีอีกแล้วก็ โอ้กำลัง ออกใหม่เยอะเลยคงรื้อได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า เอาประมาณนึงครับเพราะว่าสงสารเขากำลังออกใหม่อีกเยอะด้วย เอาประมาณประมาณที่เอาได้ นี่ นี่ก็มีอีกฟองนะครับผมโอ้ถ้ามี ช่วง ที่มันแพงนี่รวยไปแล้ว นะครับ นี่ก็มีฟองเล็กเด็ดๆออกไปเลยกลัวถูกแล้วหลุดหายนะครับแล้วที่เป็นไหลไข่ใหม่กำลังเยอะเลยครับ ดินมันแน่นก็เลยว่าจะเคลียร์ๆออกหน่อย แล้วก็นี่มีแทง โอ้เยอะหลายฟองครับดินเก่าค่อนข้างเหนียวครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้หักศาสตร์หักซีครับผม เอาออกได้ไหมเนี่ย เป็นไข่ที่จะเป็นตาไปแล้วด้วยเนี่ย อันนี้เป็นไข่ที่จะเป็นตาไปแล้วครับ มันแทงออกมาแล้วเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เจ้าตัวนี้มันดกเกิน อืม ไข่ดกจัด ดินแน่นมาก แต่เดี๋ยวเราดินเก่าผสมกับดินใหม่ครับ โอ้โห เฮ้ย เป็นยังไงของมันวะเนี่ย โอ้ยหลุดเนี่ยว่าจะไม่ให้โดนหลุดเนี่ยครับ เป็นไข่เล็กๆเนี่ยหลุดมาหมดเลย ก็ พยายามรื้อ ให้มันไม่สะเทือนมากเท่าไหร่ แต่มันก็สะเทือนแหละ ผมจะรื้อดินเหนียวออก เพื่อไปมิกกับดินใหม่ ดินเก่าเขาค่อนข้างเหนียวนะครับ คือพอดินเหนียวมากผมกลัวไข่เขา ออกได้ยาก น่าจะโอเคประมาณนึงละ ไข่จะออกไปข้างๆครับ ตรงใต้ต้นจะไม่ค่อยออกนะ มันจะเดินออกข้างๆ ไข่ช้างนะครับ เอาละ ปัญหาจะเอาไข่ใหญ่ๆที่มันติดอยู่เนี่ย มันเป็นไข่หรือมันเป็น โอ้โห โคนมันใหญ่จัด มันเป็นหน่อติดต้นไปเลยอะ รากมันออกแล้ว เนี่ยครับ ไม่รู้ย้อนแสงไหมเนี่ย เนี่ย เขาเป็นไข่ที่แบบโคนติดกับต้นเลยก็เลย แงะไม่ได้ครับ ต้องต้องตัดอะครับ ก็ไม่รู้ ไม่ตัดก็ได้มั้ง ปล่อยไว้เงี้ยให้มันเป็นต้นไปเลย มีสองอันนะครับ ที่มันติดมาเงี้ย ถ้าต้องเป็นไข่แบบไหลมันออกไกลๆเนี่ยมันได้เลย นี่มัน มันไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะปลูกทั้งอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ไหลใหม่ เนี่ย ตรงเนี้ยนิ้วโป้งมือผมนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนใหม่ที่มันกำลังจะเป็นไข่อีกนะครับ นี่ก็เนี่ยเหมือนกันนะครับ ถูกแล้วก็หักหมดนะครับ เดี๋ยวจะลงปลูก ปลูกไปใหม่เลย อันนี้ก็เป็นหูช้างด่างขาวอีกต้นนะครับ อันนี้ต้นเล็กกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ แต่อายุไม้พอๆกัน แต่ว่าตอนที่มาต้นเขาเล็กกว่ากันเยอะครับ อันนี้ไม้แบบต้น เล็กกระจิ๋วเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองรื้อดูนะครับ ว่าเขาจะได้ไข่เยอะไหม เดี๋ยวจะแยกกองนับแยกกันเลยครับ ช้างด่างขาว อันนี้ความสมบูรณ์น้อยกว่าต้นเมื่อกี้เยอะนะครับ คนละโลกคนละเรื่องกันเลยนะครับ เออมันไม่ตายก็บุญแล้วครับต้นเนี้ย เฮ้ย แต่มีไข่นะครับ เพื่อนๆไหนนะ อันนี้ดินผมผสมเรียงครับ มันร่วน อุ๊ย เสียงแป๊กหลุดไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เสียงเหมือนไข่หลุดครับผม อยู่ในนี้แหละ ในถังนี่แหละ อืมช่างมัน นี่ครับ ระบบราก ใช้ได้นะครับ แล้วก็ สังเกตไข่นะครับ ตัวนี้เห็น อ่ะฟองที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ฟองที่สอง สองฟองนะครับเนี่ย สองฟอง มันอาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ นี่สามฟอง นะสามฟอง เด็ดดังแป๊ก ผมเจอไข่อยู่ อันนี้ไม่ใช่ สามฟองเอง ต้นเล็กผมได้ไข่มาสามฟอง เนี่ยครับ ต้นเก่าเขานะครับ เนี่ย มายัง เป็นยากนอไหลมาเลยครับเนี่ย เนี่ย มันโตขึ้นนิดเดียวเพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยครับ ตาเตยก็ไม่มาครับ มันไม่ตายก็บุญครับ เพราะนี้ไปฝากเขาเลี้ยงเขา ลดแค่น้ำให้อะครับ แล้วผมก็ไม่ดูแลมันเลยครับ ปล่อยมันตามมีตามเกิด ใบสวยๆเสียหมดแล้วครับเนี่ย เหลือแต่ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ เดี๋ยวหาอีกชิ้นหนึ่งผมว่ามันได้ยินเสียงแป๊กมันน่าจะมี อีกเม็ดหนึ่งนะครับ แต่อยู่ไหนไม่รู้อะหล่นอยู่ใน ไอ้นี่แหละ ช่างมัน เรื่องปกติครับ ปลูกอโลคาเซียแล้ว มันจะไปงอกที่อื่น งอกตอนหลังนะครับ เรื่องปกติเลยครับ ไข่มันชอบปน ช่างมัน เราถือว่าได้ได้สามฟองก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมันหักอะครับ เพราะว่าถ้าคนรื้อ พวกอโลคาเซียจะรู้ครับ เวลามันหักมันมีเสียงเลยครับ สำหรับตัวไข่เขานะครับผม อืม ก็ ต้นแรกผมได้ ไข่ใบใหญ่ เอ่อ ต้นใหญ่ใบ ต้นใหญ่นี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบใหญ่ สองใบเล็ก อ่า ต้นที่สองผมได้สามใบนะครับผม แต่ต้นใหญ่มันยังมีอีกสองอันอยู่ติดอยู่กับต้นนะครับ แต่ว่าผมไม่หักออกนะครับ เพราะว่า โคนมันแน่น โคนมันแข็งเกินครับ ก็กลัวหักแล้ว เดี๋ยวเป็นปัญหาเรื่องมันจะตอนแช่น้ำแล้วเน่าอะครับ ก็เลยไม่หักปล่อยมันไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะ ผสมดินเปลี่ยนกระถางปลูก หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไม้ที่โตดีแล้ว รากเดินสมบูรณ์แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาไปนิดนึงนะครับ เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้น ก็ตรงนี้ผมจะใช้ตัว ปุ๋ย เฟอร์ติไลซ์นะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตร สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ครับ ก็โรยบริเวณผิวดินนะครับผม ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับผม เอ่อ ตัวนี้ก็ ช่วย เป็นธาตุอาหารให้กับพืชเรานะครับผม นี่ผมก็โรยประมาณนี้ครับถามว่าเยอะไหมมันก็ดูเยอะแหละครับแต่มันเป็นปุ๋ยละลายช้าครับ อ่าแต่ปุ๋ยไอ้พวก เม็ดสีฟ้าสีขาว ไอ้ที่เป็นปุ๋ยละลายไวไม่ได้นะที่ใส่ต้นข้าวต้นผักนะครับใส่เยอะอย่างนี้ตายนะครับอ่าตรงนี้ค่อยๆละลายให้พืชกินครับแล้วก็อย่าลืมเอาน้ำมาลดให้เขานะครับก็ อ่าพืชจะได้เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนดินปุ๊บความชื้นมันน้อยกว่าเดิมครับความชื้นเอ่อ รากอ่าดินใหม่จะไปดึงความชื้นจากรากทำให้รากเขา เอ่อ สูญเสีย น้ำความชื้นไปจากรากนะครับก็เดี๋ยวทำให้ต้นไม้ใบเหลืองนะครับ ระวังไว้ด้วยครับเปลี่ยนดินเสร็จก็กรุณา รีบรดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ แยกกอหูช้างด่างเหลือง อีกหนึ่งต้นนะครับก็ นี่ ให้ดูนะครับผม ลูกเขาต้นใหญ่มากลายดูนะครับผม ลายที่โคนต้นค่อนข้างจัดจ้านนะครับผม ตรงนี้ <laughs> มันควรจะแยกเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วครับผมแต่นี่ไม่มีเวลาแยกนะครับก็ดู ลวดลายใบนะครับโอ้โห สวยงามนะครับสวยงาม ปึ๊บนี่นะครับผม ต้นต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมกอนี้สมบูรณ์ที่สุด นะครับผมก็เดี๋ยวผมทำการแยกนะครับก็ ยังไงเดี๋ยวก็แยกเสร็จจะให้เพื่อนๆดูครับว่า เราจะได้ กี่กระถางใหม่นะครับแล้วก็จะมีไข่ติดไปบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวรอ ติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองของผมนะครับก็เดี๋ยวผมทำการถอดกระถางดูก่อนนะครับว่า มันจะ อะไรยังไงนะครับนานแล้วไม่ได้รื้อเลย ไม่รู้จะมีไข่ด้วยไหมครับเนี่ย ก็น่าต้องมีแหละเพราะแต่หน่อเขาเยอะ โอ้ยแม่นี้จำไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์อะไรนะครับผมก็งงไปหมดแล้วครับ ใหม่ๆอ่ะจำได้ตอนหลังฝากเขาไว้สามเดือน งงแล้วครับ มันเหมือนกันหมดเลยแล้วแบบลูกของแม่เบอร์หนึ่งตัวที่เคยประกวดติงรางวัลก็ ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วเหมือนกันไปหมดแล้ว เออ ระบบรากก็ค่อนข้างดีนะครับ ให้เพื่อนๆดู นี่ ดีมากนะครับระบบรากดีมาก นะครับ เดี๋ยวผมทำการแยกก่อนนะ นี่ก็ผมเฉือน หน่อแรกไปครับหน่อนี่ น่าจะเป็นเมตรแล้วมั้งครับเนี่ย เบลเลอร์บล่าเลยครับนี่ก็ เอาหน่อแรกออกเพื่อหาทางเข้านะครับ ตอนแรกหาทางเข้าไม่เจอเลยครับ อืม โห รากนิดเดียวไหวไหมเนี่ย หน่อมันเบียดกันนะครับ นี่ก็ต้อง ผมต้องแซะเอาหมดแล้วครับ เพราะว่า มันไปแบกแม่มัน แม่มันแบกไว้เยอะแล้ว รากมากรากน้อยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไป ไปปั้นเอา นี่ครับ ออกหน่อซ้อนหน่อกันมั่วหมดแล้วครับ ต้องเฉือนออกให้หมด ไม่งั้นต้นแม่แย่แล้วครับ อย่างนี้ครับ ออกมาคู่เลย หน่อซ้อนหน่อผมก็จะแยกออกเลยครับ ไม่งั้นไม่ไหวครับ ใครเคยติดช่างมัน ตัด เฉือนทิ้งหมด นี่ ได้มาสองต้นเลยครับ ได้หลายต้นเลย แม่นี้ น่าจะเป็นแม่เบอร์หนึ่งนะครับ แม่เบอร์หนึ่งชอบ ชอบออกดก โอ้โห ฝั่งนี้รากไม่ รากไม่หลุด รากไม่หลุด ไข่จะหาเจอไหมเมื่อกี้เห็นหลุดอยู่ฟองเดียว ที่เหลือมันก็ ไปกับดินหมดแล้วครับ ไม่มีความว่าปราณีนะครับ นี่ ปึ๊บ โอ้โห มีใหญ่แบบ งานช้างเลยครับหน่อนี้ ใหญ่เกิน อืมนี่ ใหญ่เป็นต้นแม่เลยครับเนี่ย มีหน่อพร้อมแทงเรียบร้อยเลย โอ้โห ความไม่ยอมแบ่งตั้งนานฮะ อืม อืม ไข่ฟอด้วย นี่ก็มีไข่ติดมา โอ้ย สองลูก หล่นไปแล้ว อีกอันหนึ่งจะเสียหรือเปล่าไม่รู้ นานจัด เก็บไข่ไว้ก่อน ทีนี้ ดูต้นแม่ครับ โทรมแน่ทีเนี้ย เลี้ยงลูกเยอะเกิน โอ้โห ก็เพื่อนๆอย่าลืมลอกไอ้นี้นะครับ ตาเขาเนี่ยครับ ช่วยเขาอยากจะเกิดใหม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็เขาก็แทงใหม่ครับ ไข่ไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจากผม <laughs> ไม่ มันแย่งกันกินนะครับ ธาตุอาหารไม่น่าจะพอครับ ปกติถ้ารื้อตามระบบ เอ่อ สามสิบ สี่ สามสิบฟองไม่ขาดนะครับ ถ้ามันสมบูรณ์แล้วนี่มัน ผมเกินเวลาไปตั้งหลายเดือนครับ นี่ก็ มีไข่บูบี้ติดมาด้วย อะไรก็ไม่รู้ มันเกิดไม่ได้งอกไม่ได้ ยัดกันอยู่ในเนี้ยครับ อืม ก็ ผมว่าต้นแม่กลัวต้นแม่เขาจะ จะหนักไปครับ ที่จริงไว้อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตัดไล่ทรงก็ได้ สามใบไหม ไว้ไว้ก็สวยอะ แต่มันหนัก ไว้กี่ใบเดียว ตัดช่วยออกสักใบก็เลย เสียดาย เสียดายความสวย โอ้ตัดเนี้ยทิ้งครับ ก็เหลือห้าใบนี้ก็ยังหนักเลยนะครับเนี่ย ไว้ห้าใบเดี๋ยวผมต้องทำเอ่อ ยาเชื้อรามาป้ายแล้ววันนี้ผมก็ เอ่อน่าจะรื้อแค่ แค่อันเดียวครับแค่แม่เดียวเพราะว่าหน่อเยอะมากนะครับเดี๋ยวไม่มีกระถางปลูกครับเพราะว่ากระถางมีจำกัด นะครับเดี๋ยวก็ผมขออนุญาต เอ่อรื้อไข่ในดินที่ติดมาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำสูตรยาเชื้อราป้าย เอ่อแผลให้เพื่อนๆดูครับผม นี่นะครับก็จะเป็นยาเชื้อรานะครับผมจะเป็นตัวแมงโคเซบบวกไซมอกซานิลนะครับของบริษัท บางกอกอินเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์เหยี่ยวเพชรนะครับเนาะ ผมก็จะใส่มันเป็นยาผงเหลืองนะครับ เป็นยาบวกก็ที่จริงอยากได้ตัว ปูนแดงแต่หาซื้อไม่ได้ ก็เล่นยาเชื้อราซะเลยครับผม บางคนถามว่าใส่เยอะไหมผม ผมใส่เยอะครับไม่ไม่มีอัตราส่วนเทอย่างเดียวครับ ตัวนี้ก็ หาอะไรป้ายนะครับเพราะว่า ใส่น้ำแล้วคนให้เข้ากันครับก็จะออกสีเหลืองๆเพราะว่าบางทีบางคนแพ้ครับก็จะคันๆนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับแค่ระคายเคืองนะครับก็ได้ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไป ป้ายที่ต้นนะครับแล้วก็ป้ายแห้งก็ปลูกได้เลยนะครับ
ครับจากที่เราได้ผสมยาเชื้อราไปแล้วนะครับเราก็ใช้แปรงนะครับมาป้ายตรงบริเวณแผลที่เราได้ตัดนะครับ ให้ทั่วนะครับเพื่อป้องกันการ เน่านะครับอาจจะมีการเน่านะครับบางครั้ง
เมื่อป้ายยาเชื้อราเสร็จก็ต้องวางผึ่งไว้ให้
เชื้อโรคเข้า ดังนั้น
แห้งพอหมาดๆก็พอนะครับแล้วหลังจากที่ แห้งหมาดๆแล้วก็สามารถนำลงปลูกได้เลยนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการต้นหูช้างด่างเหลืองต้นเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับปลูกประดับนะครับ ไว้ดูเล่นนะครับ ก็ ผมก็มีพอแบ่งบ้างนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ก็ สำหรับไม้ไซส์เล็กๆ สักประมาณสัก สามสี่ ต้นเนี่ยก็พอมีแบ่งได้บ้างนะครับ ส่วนไม้ใหญ่เนี่ย เมื่อผมแยกไปมันก็จะมีการทิ้งใบบ้างอะไรบ้าง มันอาจจะดูไม่สวย แต่ตัวนี้เป็นไม้เล็กนะครับ อันนี้เป็น ไม้ที่เพาะจากไข่นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ราคาหลักร้อยนะครับ ราคาต้นละไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ราคาพร้อมส่งก็ สามารถ สอบถามได้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะเหลือถึงวันที่ท่านดูหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามมาดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ทำงานหลักนะครับ ก็ตอนนี้ต้นไม้ก็เป็นงานรองนะครับ ก็นานๆออกมาทำทีจากวันที่ทำคลิปจนถึงตัดคลิปสุดท้ายวันเนี้ย ตอนแรกในต้นคลิปบอกว่า สาม เดือนที่จริงตอนนี้รวมเวลาทั้งสิ้นสี่เดือนแล้วนะครับ ในการที่ผมทำต้นไม้ ตั้งแต่ที่ทำต้นไม้ไปแล้วก็กลับมาทำงานประจำนะครับ ตอนนี้ กว่าจะปล่อยคลิปวันนี้ก็ประมาณสี่เดือน เพราะมีพี่ๆเขาถามมาว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปลงบ้างคิดถึงแล้ว ก็วันนี้ก็มาทำให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับ รับฟังนะครับ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องนะครับ ก็ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปลงบ่อยนะครับ แต่ก็ ยังคิดถึงทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ผมสวัสดีครับ